ประมาณ 3 งาน 4 งานเป็น 1 ไร่เนาะ ประมาณ 3 งาน รวมๆ กันได้ 2 ไร่ คันเฮาคิดเบิ่ง เอ๊ะ คนแต่ก่อนเป็นหยังคือบ่เอาหม่องนั่นหม่องนี่ ให้มันวัดกว้างๆ ให้มันอันใด นี่แหละ เฮาสิคิดว่าบ้านเฮาเป็นบ้านนอก บ้านนั่นมีป่ามีเมือง เป็นหยังพ่อแม่ค่อยบ่หาไฮ่หานาไว้ให้ พ่อแม่ผู้นั้นคือได้คนละ 30 40 ไร่ คนละ 100 200 ไร่ เนี่ย คันบ่มีปัญญาหรือบ่พิจารณา มันก็บ่สามารถได้เด้เนาะ อย่างพระเดชพระคุณหลวงปู่อุดรเฮาเนี่ย ท่านมีสติปัญญา สร้างวัดเอาที่มันสมควร เพื่อที่จะใช้ประกาศศาสนาต่อไปในอนาคต นี่แหละเฮาจึงว่ามาเห็นฮอยของพ่อของแม่ ฮอยที่เพิ่นเฮ็ดไว้ฝากไว้ หรือเปรียบเสมือนกับครูบาอาจารย์ญาติโยม ไปกราบรอยพระพุทธบาทนะญาติโยม ไปกราบรอยพระพุทธเจ้า เฮาก็ว่าอันนี้เป็นของแท้ อันนี้เป็นรอยพุทธบาทจำลองเนี่ย อันนั้นก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเฮาไปกราบเนี่ย เฮาเห็นรอยอันใดไม่ออก หรือเฮาไปกราบเพื่อความศักดิ์สิทธิ์ เพื่ออยากให้ได้โชคได้ลาภ เพื่ออยากให้เป็นอันไหนเจริญรุ่งเรือง เหาะเหินเดินอากาศได้ หรือประการใด แต่คันมีปัญญาเนี่ย เฮาไปกราบหยังญาติโยมครูบาอาจารย์ ไปกราบฮอยธรรม ฮอยศีล ฮอยปฏิบัติของเพิ่น